อนุตตโรธรรมวรังอาเทสาวะ ปานพิถิม
หายปวดหัวเลยบ่ครับ
ใช่ก็
หายปวดหัวบ่ครับบทนี้
หายแล้ว
โอ้
เคยทดสอบแล้ว เรียนว่าแพ้แล้ว ผมไม่ต้องคุย แต่ว่าผู้ว่าทั้งกันหัวสะพาน ไปประชุมพอกัน ไปประชุมอายุ บ้าน ว่าแต่ อย่างคำแต่เรื่องงานเขามาเรื่องเนาะคนเรื่องสูง อำนาจกัน ตะกี้ร่องจังหวัดเป็นทางเป็นประชุมงานที่แหละ
อืมครับ
เฮ้ยบอกหัวให้ โอ้ยบ่ตายหรอกว่านั่น
ว่าซั่น
มันก็เขาว่าดีตัวเราเนี่ยเขาว่าโอ้ยบ่ตายหรอกพ่อบ่ตาย
มีบทคาถาไปจีบสาวบ่หลวงปู่
ใช่ก็
ไปจีบสาวมีคาถาบ่ครับ
ฮะ
ไปจีบสาว ไปจีบผู้สาวมีคาถาบ่
ไม่บ่
ให้มันเป็นเมตตานะครับ มีบ่
บ่
เนี่ยแม่นบ่หลวงปู่บ่มีเนี่ย แม่นอยู่บ่ครับหลวงปู่บ่มี
บ่มีเป็นหยังต้องมียิ้มมีเลดไล่นะปู่
เว้าให้หลานฟังแหน่ ขอสักบทหนึ่งครับ ค้าขายของก็ดี ให้มันเป็นเมตตานะครับ
ซื้อของขายของเลย
ครับ
โอ้ย เขาอ้อนเข้ามาแข่งพ้นที่ เรื่องหมูเขาไปแถวกล้วยเลยเรียบร้อยเขาไม่เรียบร้อยเรียบร้อย800เป็นแบบว่าตายเลย แต่ว่าเขาอ้อนเข้ามาแข่ง ก็ไปซื้อไอ้มาด้วยเนี่ย
สวด
เพราะ800 900
ครับ
ว่าใช่ตัวคาถาแล้วตัววัด ก็เอาตัวตะกอนย่างเข้ามาว่า
อืม
ถึงเงินให้350
โอ้
เอาไว้เป็นนั้น
ครับ
สวดว่าจั่งใดครับคาถาบทนั้นครับ
ว่าจะบอก
ครับ
ผมพระคาถาแอนรอนปากกูอ่อนปะเท่าปากกูว่าปะนวดยังหัวใจขาดสายไรมาจงนำลงแก้วข้ามอยากเครื่องตาปากความเท่าให้สื่อหาปากความขายอ่อนจะลงให้ปรุงใจไว้ไปมาซึ่งใช้ไรแดงอมของปิด